กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดธันวาสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิมาสรุป ชุดเต็มโค้งสุดท้าย สรุปชุดเต็มโค้งสุดท้ายเด้อนะครับว่ามีสำนักใดแน่พี่น้องนะครับ นะครับมีสำนักใดแน่เนาะสรุปโค้งสุดท้ายชุดเต็มเด้อนะครับมันจะมีชุดฟันกับชุดเต็มพี่น้องถ้าผู้ใดบ่มักชุดฟันก็เข้าไปเบิ่งชุดเต็มได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านแรกพี่น้องนะครับ พ่อใจดีพี่น้องนะครับพ่อใจดีวันที่สิบ พ่อใจดีวันที่สิบแปดธันวาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วันที่สิบแปดธันวาพี่น้องนะครับวันที่สิบแปดธันวาเด้อนะครับสำหรับพ่อใจดีลาวพัฒนาวิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดพี่น้อง นะครับวิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดพี่น้อง จับคู่เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้า แปดศูนย์แปดสองแปดสามแปดห้าพี่น้อง นะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ นะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีกันหลายๆพี่น้อง นะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจสู้กันต่อไปพี่น้องอ่ะพี่น้องมาเบิ่ง อีก หนึ่งท่านพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของนะครับของเจอ้อยวันที่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเจอ้อยเด้อวิ่งบนล่างห้ากับแปดฟันธง ไปที่ห้าเม็ดเดียวพี่น้องนะครับ ฟันไปที่ห้าเม็ดเดียวพี่น้องนะครับจับคู่ห้าสอง ห้าสามห้าเจ็ด ห้าแปดแปดสองแปดสามแปดเจ็ดแปดเก้าฟันไปที่ห้าเจ็ดหนึ่งคู่เน้นเน้นพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวไปหันถวดสักครู่พี่น้องพอจะดีก็ลืมอ่า โตฟัน โตสายวิ่งสายลูดพี่น้องสายวิ่งสายลูดลืม เติม แต่งสีเติมแต่งให้พี่น้องนะครับลืมลืมประทานโทษนะพี่น้องอ่ะ เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวเข่าหรือดุดกันลูกกันแหละพี่น้องสำหรับพ่อใจดีเนาะ นะครับอาจจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอ้อยน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับให้กำลังใจ ทุกสำนักทุกอาจารย์บ่ว่าอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดพี่น้องให้กำลังใจกันเนาะนะครับต่อมาพี่น้องตามต่อกันเลยนะครับตามต่อกับ ปู่มงคลพี่น้องนะครับอ่ะเบิกปู่มงคลกัน ปู่มงคลวันที่สิบแปดธันวาเนาะ สองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่างสามกับห้าฟันไปที่ห้าเด้อสายวิ่งสายลูด นะครับจับคู่สามสอง สามหก สามห้า สามเจ็ด ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ฟันธงไปที่ห้าเจ็ดพี่น้องนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่มงคลนำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับ ต่อมาครับผมตามต่อปู่ทองพี่น้องนะครับมาเบิ่งปู่ทองกันพี่น้อง นะครับปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อนะครับแนวทางปู่ทองวันที่สิบแปดธันวาพี่น้องวันที่สิบแปดธันวาสองห้าหกเจ็ดพี่น้องนะครับ ปู่ทองวิ่งบนล่างเจ็ดกับเก้าพี่น้องฟันธงเจ็ดจับคู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปดฟันไปที่เจ็ดห้าเด้อ สายวิ่งสายดูดสายมักเมยปู่ทองฟันไปที่เจ็ดพี่น้องอ่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่ทองกันให้กำลังใจกันพี่น้องเนาะนะครับ น้ำพึ่งเรือเสือตรงพึ่งปลาพี่น้องนะครับเอาต่อมาพี่น้องนะครับให้กำลังใจกันทุกสำนักทุกอาจารย์เพราะว่าไผเขาไผหลุดต้องให้กำลังใจกัน นะครับเพราะว่าเป็นทีมงานเดียวกันนะครับ เอาพี่น้องครับ ตามต่อกันพี่น้องตามต่อของปูอุดรนี่คือชุดเต็มพี่น้องนะครับชุดเต็มปูอุดรเด้อนะครับลาวพัฒนาวิ่งบนล่างสามกับเก้าพี่น้องฟันไปที่เก้าสายวิ่งสายหลุดพี่น้อง ถ้ามักกระจัดขัดกระพานพี่น้องนะครับจับคู่ สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าแปดพี่น้องนี่คือชุดเต็มของปูอุดรได้พี่น้องเด้อถ้าผู้ใด ติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปูอุดรกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาเบิ่งอีกหนึ่งปูพี่น้องนะครับ ปูสอนพี่น้องนะครับ วันที่สิบแปดธันวาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปูสอนวิ่งบนล่างสองกับแปดพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างสองกับแปดจับคู่สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองแปด แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้าพี่น้องนะครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปูสอนนำกันหลายๆพี่น้องนะครับให้กำลังใจเพื่อนเนาะ บ่ว่าสิเข่าบ่ว่าสิหลุดทุกทีมงานต้องให้กำลังใจทุกสำนักด้วยกันนะครับ ต่อมาสุดท้ายและท้ายสุดพี่น้องนะครับสุดท้ายและท้ายสุดของ ปู่สี่หนึ่งนะครับพี่น้อง วันที่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่สี่หนึ่งวิ่งบนล่างสองกับเก้า สายวิ่งสายลูดสายมักเมื่อยพี่น้องฟันไปที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับจับคู่พี่น้อง จับคู่สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองแปดพี่น้องนะครับเก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปดฟันไปที่เก้าแปดพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดได้นะครับถ้าผู้ใดบ่มักชุดฟันพี่น้องให้พี่น้องเข้าไปเบิ่ง อ่าชุดเต็มเนาะทางช่องพ่อใจดี Channel เด้อพี่น้องเด้อเข้าไปดูทางช่องพ่อใจดี Channel เด้อบ่ว่าสิติดตามใหม่หรือติดตามเก่าพี่น้องนะครับให้พี่น้อง ซอยสนับสนุน ซอยดูแล ซอยยู ซอยดัน ซอยทรงพ่อใจดี กันหลายๆพี่น้อง นะครับให้มันเป็นช่องใหญ่ให้ได้ให้มันเป็นช่องที่มีคุณภาพ พี่น้องนะครับช่องนี้ไว้ใจได้นะครับพี่น้องนะครับผิดหวังหน่อย ดีใจหลายๆ โชคหมานหลายๆ นะครับ ทั้งช่องพ่อใจดีเด้อ นะครับอันนี้คือชุดเต็มนะครับนี่คือชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อนี่คือชุดเต็มนะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์คือชุดเต็มพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องเข้าไปเบิงไปลุ้นไปพิจารณา ก็ให้พี่ให้น้องกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจกันแนวทางบ่ได้มาง่ายๆพี่น้องนะครับแนวทางได้มายากเสียเหลือเกินแต่ก็ต้องเฮ็ดแต่ก็ต้องทำเพื่ออยากให้พี่น้อง มีความสุขเสียงหัวเราะได้ยิ้มได้หัวกัน นะพี่น้องเอาพี่น้องอย่าลืม วันที่สิบแปดคือมื้อนี้พี่น้องสองทุ่มครึ่งเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ไผสิหลุดไผสิเข้าให้พี่น้อง รอเบิ่งรอชมกันเนาะพี่น้องเนาะจังได้ก็ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ อาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็อวยพร ให้พี่น้องโชคดีโชคหมานกันสู่คนพี่น้อง นะครับทุกผู้ทุกคนต้องสองเด้งบนล่างมือนี้ นะครับเบิ่งพ่อใจดีอวยพรให้แล้ว สิเป็นจริงหรือบ่เป็นจริงพี่น้องนะครับ เอาจังได้ก็ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ